ยังไงก็ได้ครับ มีอยู่2เบรกฮะเอาให้พอ
คือเรื่องย่อนะครับง่ายๆเลยมันเป็นเหตุการณ์ที่พี่เต๋อพี่พีคแล้วก็พี่ซันนี่เนี่ยเขาเป็น
ครับ
อืม
guardian นะครับของ
อืม
โลกใบนี้คือปกปักรักษาโลกใบนี้มานานมากแล้ว
ครับ อืม
อ่า
จนกระทั่งในปีที่ 11 ครับพวกเขา
ครับ
3 คนเนี่ยจะเดินทางกับดาว Star Theque ของเขาแต่พี่
อือ
อืม
ซันนี่มีความคิดชั่วร้ายขึ้นมาพี่
อ่ะ
โอ้ยจริงๆมันก็เป็นคนเลวนะซันนี่
ก็ด้วยความที่ว่า จริงๆก็เป็นคนเลวอยู่แล้วนะฮะ ทำไมพี่พูดอย่างนี้ล่ะพี่กอฟไม่ใช่มันเป็นบทบาท
ครับไม่ใช่
คิด
เออ
จริงๆจริงมันเลว
ชั่วร้ายอ่ะโอเคคิดชั่วร้ายขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราฆ่าคนให้หมดโลกนี้ไปเลยอะ
ครับ
โลกนี้ก็ไม่ต้องมีการปกปักรักษาอะไรแล้ว
อ๋อ เออว่ะ เออเก่งว่ะก็ถูกนะ
คือฆ่าคนเลวให้หมดอะสมมติว่าฆ่าคนเลวให้หมด
เออเออเออ
เออเออเออ
ก็ไม่ต้องมีการปกปักรักษาอะไรแล้วฮะซึ่งมัน
ครับ
ครับ
เป็นขั้วความคิดที่ตรงกันข้ามกับของพี่พีแล้วก็พี่ซันนี่เอ้ยพี่พีแล้วก็พี่เต๋อ
เต๋อ อืม
สองคนนี้เนี่ยก็เลยห้ำหั่นกับพี่ซันนี่บนตึกครับ
ครับ
อ๋อ
ซึ่ง trailer ของเรากำกับการแสดงโดยพี่โอภาคภูมิ
อ่
ครับ
สุดยอดมากทุนสร้างนี่หลายล้านบาททีเดียว
า อ่า
แล้วปรากฏว่าซันนี่เนี่ยนะฮะดึง Soul Tech ของพี่พีคไปครับ Soul Tech เนี่ยมันก็เหมือนกับไอ้ปุ่มตรงกลางเหมือนอุลตร้าแมนอะแต่พอเรา
อ๋อ
ไอรอนแมนไอรอนแมน
เหมือนไอรอนแมน
อ๋อเป็นแบบพลังงานน่ะเหรอ
ใช่ฮะพอ
นี่ไม่ได้ไอ้นี่แย่
ดึงออกมาปุ๊บเนี่ยร่างพี่พีคก็สลายหายไปเลยครับผม
อ๋อกลายเป็นฝุ่นไปเลยเมื่อกี้
ใช่พี่เต๋อก็ต้องเดินทางไปช่วยฮะไปช่วยที่ดาว
อืม
Star Tech
อื
ก็เลย
ม
ขึ้นยานแล้วก็กลับไปรวบรวมผู้คนมาช่วยก่อนพี่ซันนี่เห็นท่าไม่ดีก็เลยตามไป
อืม
ก็เกิดเป็นสงครามระหว่างดวงดาวขึ้นมาฮะ
อืม
ก็คือเป็น
คือยังไงดวงดาวนี้ทะเลาะกับดวงดาวนี้เหรอคือยังไง
อืมยังไงดี
คือเหมือนกับว่า เหมือนดวงดาวของคือสองคนนี้อยู่ดวงดาวเดียวกันแต่เขาจะไปหาพวก
ครับ อ๋อคือไปเอาพวกแต่ละ
คนละดาวกัน
ก็คือไปดาวดวงต่างๆเพื่อหาพวกแล้วก็
ตัวเองมา
ใช่ครับผม
มาต่อสู้กัน
ใช่ครับ
อืม
ครับแล้วแต่ละดาว
ถ้าซันนี่เนี่ยต้องไป Planet of the Apes
หน้าเหมือนเลย
ไม่เป็นลิงไง
ดาวลิงซีซ่า
แรงมากแรงมาก
เอออ่ะเดี๋ยวดูที่มันมีดาวอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวให้คนอื่นบอกบ้างดีกว่า
เออเออมีดาวอะไรใครอยู่ดาวไหน
เออมีดาวอะไรบ้าง
เออใครอยู่
บ้าง
อันนี้เลยฮะ
ดาวไหน
เออ
ดาวแรกครับ AUTOMATRON นะฮะ
อ่า
ก็
เออ
ฮะ
จะเป็นพี่ต่อกับฟรังนะครับนี่พี่ต่อ
อ่าฮะ
ครับพี่ต่อกับพี่
ธนภพ
ฟัง
ไอซ์
ไอเว้ยไอ
ฟังไหนฟังไหน
พี่ต่อกับไอซ์ไม่เมื่อกี้เป็นรูปฟรัง
เป็นลูกพี่ไอซ์
เป็นลูกไอ แล้วดาวนี้คือยังไง AUTOMATRON นี่คือดาวอะไร
แหมไปเรื่อย
ให้พี่ท็อปดีกว่า
คือดาวนี้เนี่ยไอต่อมันเป็นมนุษย์
เออ อ่า
ส่วนพี่ไอซ์เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ฮะ
อ๋อ
แล้วเขา
Android
ใช่เป็นแบบเหมือนกึ่งหุ่นยนต์อะแล้วมันเหมือนความรักต้องห้ามระหว่างสองสปีชีส์อะ
ครับ อ๋
อ๋อคือ
ซึ่ง
อ
อยู่ด้วยกันไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ด้วยกันไม่ได้ฮะอยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่พอนะครับพี่จัดสุดท้ายเนี่ยกลายว่าเขากลับจะต้องมาห้ำหั่นกันเองซะด้วย
ทำไมฮะ
อ๋อแบ่งแยกกันไปวิต่อโรคจิตเหมือนกันนะเจ้าหุ่นยนต์เนี่ย
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยว ความรักมันเลือกไม่ได้หรอกจริงๆคือความรัก
อ๋อได้เหรอก็เหมือนแบบอยู่ดีวันหนึ่งโนบิตะชอบโดเรมอนอ่ะไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ก็มัน
เฮ้ย ก็วายได้ก็วาย
ได้เหรอโอเคอ่ะได้
คือความรักเนี่ยนอกจากจะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดสีผิวยังไม่จำกัดว่าตัวเองจะเป็นคนหรือหุ่นยนต์อีกด้วย
อืม อ๋อ โอเคโอเค
นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะต้องสะท้อนออกมาผ่านกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้
อ่า อ่าฮะอ่าฮะอ่า
โอ้โห
ใช่ฮะ
และอย่างดาวดวงที่สอง
ดาว เมื่อกี้เราเห็น teaser แล้วมีดาวมดด้วย
เออมาดามมด
นี่ให้คนนี้เล่าดิดาวอะไร
แล้วเห็นแบบว่าเด็กผู้ชายรายล้อม
เป็นดาว ของพวกผมเองครับก็จะมีราชินีแห่งดาวนี้นั่นก็คือ
ครับ ชื่อดาวว่า
ดาว CHERANTIVA นั่นเอง
เชอแอนติวา
เชอแอนตีว่า
ครับผมก็ดาวนี้เนี่ยจะปกครองโดยราชินีมาดามมดครับผม
อืม
ก็ราชินีมาดามมดเนี่ยก็จะมีบริวารหนุ่มเป็นชายฉกรรจ์ทั้งหมด
ครับ
5 คน
ใครบ้างครับ
มี 6 คนสิ
อืม
มีผมมีตัว
อืม
มีพี่ท็อปมีพี่ไอซ์แล้ว แล้วก็มีพี่มาร์ชแล้วก็มีน้องอัด
อืม ครับผม
ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าชายฉกรรจ์เนี่ยต้องหุ่นดี
อืม
ต้องคัดสรรแบบต้องมีการออดิชั่นกันทุกดาวเลยครับผมจาก
จริงเหรอ
guardian ประมาณแสนคนนะครับ
อ๋อ
แล้วแม่งเหลือเป็นกูได้ไงเนี่ย
เหลือ6 คน
คือเหลือ คือเหลือเป็นอย่างนี้เหรอ
เหลือ6 คนที่คัดมาแล้ว
งงเลย
อ่า
เด็ดที่สุดแล้วก็จะมาคอยปฏิบัติพัดวีมาดามมดครับผมพอ
อ่า
อืม
ปฏิบัติพัดวีไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์ครับ
ครับ
อ่า
ครับ
ครับ
แล้วร่างของมาดามมดเนี่ยก็จะแปลงร่างเป็นอีกร่างหนึ่งครับผม
อืม ก็คือ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือพลอยเชอร์มานั่นเ
มาดามเชอ
อ๋อ
อง
ร์
ใช่แล้ว
โอ้โห
แล้วอย่างนี้เราไม่ต้องทำให้มาดามมดไคลแม็กซ์ทุกวันเหรอฮะ เพราะอยากจะเห็นพลอยทุกวันอย่างเงี้ย
พยายามจะให้ไคลแม็กซ์ตลอดเวลา
เออ เออ
ใช่ฮะ
ใช่นั่นก็เป็นเรื่องราวประมาณนั้น
เออถามไอ้หน่อย
เออ
ผู้ชายบนดาวเนี้ยเป็นไงบ้างไหนลองขายออกมาดูดิ
อืม
คือจริงๆคล้ายๆเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งที่อยู่ด้วยกันครับ6 คนแล้วก็
อืมครับผม
ครับ
คอยปฏิบัติมาดามมดอย่างที่บอก
อืมอืม
แล้วก็อย่างคำว่าเชออย่างเงี้ยก็มาจากพี่พลอยเชอร์มานคำว่าแอนก็มาจากพี่มดมาดามมดนั่นเองใช่ครับ
อืม อ๋อ แอนมดอืมอืมซึ่งจะมีโชว์พิเศษด้วย
โอ้โหพิเศษมาก
แน่นอนครับแน่นอนครับ
บอกเลยว่ายับ
ยับเลยเต้นเหรอฮะ
ร้องด้วย
ไม่คือแต่ละคนนะเดี๋ยวผมขายให้ฟังพี่ก๊อฟ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ไหวแล้ว
คืออย่างพี่ไอซ์เนี่ยกับตัวเนี่ยก็เป็นสองคนที่สูงยาวเขาดี
ใช่
ครับผม
อ่า
เป็นเหมือนคู่หูขาวดำไง
อ่า
ไอ้นี่ต้องขาวแน่เลย
ไอ้นั่นดำแน่นอน
ดูจากรองพื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ม้าลาย
เดี๋ยว
สองคนนี้เขาแบบเป็นเหมือนคนสูงแบบมา 180
เออ อ๋อเผ่าสูงหน่อยเออเออเออ
ใช่เผาสูงหน่อยนะฮะ แล้วก็มีพี่ม้ากับโอบที่เป็นสองคนที่หล่อระดับพระเอก
อ่าแล้วลองลงมาล่ะ
อืม
แล้วต่อมาครับก็มี
ต่อมาก็มีน้องอัดซึ่งเขาก็มีความเป็นนักกีฬาเขามีแบบซิก
น้องอัด
เออ
แพคชัดมาก
อ่า
ตัวเล็กเซ็กซี่
ตัวเล็กเซ็กซี่ครับผม
อ่า
ต่อมาคนสุดท้ายครับ
ผมเองอันนี้ ของผมนี่หุ่นนี่สู้เขาไม่ได้หรอกฮะ
อ่าฮะ
แต่เรื่องบั้นเอวเนี่ย
เออโอเคโอเค
บันเดาใช่ไหม
บั้นเดา
เออเออ
เอาตายเลยครับผม
อ่า
เออ ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยไปหาไม่ได้
มัน หมายความว่าอะไรลีลาดีลีลาใช่ไหม
ไม่ได้ ถ้าใครไม่เชื่อไปหาคลิปดูได้
ใช่ใช่ ไปดาวอื่นไปดาวอื่น
เดี๋ยว
เอาแล้วโอเคโทษโทษโทษ
เดี๋ยว
ไปดาวดวงเรื่องต่อไปดวงต่อไป
ดวงต่อไปดวงอะไร
TRANSFORMONES ค่ะ
ทานฟอร์โมน
ไอฟอร์มดเป็นไงจ๊ะ
เป็นยังไงจ๊ะ
ดาวสลับเพศค่ะ
คืออะไรอ่ะน้องเพศคืออะไรอ่ะ
เออ
ก็ หญิงกลายเป็นชายชายกลายเป็นหญิงค่ะ
อืม
ซึ่ง
อ๋อ
พอฟังชื่อดูชื่อดาวแล้วเนี่ยก็แบบอะไรฮอร์โมนฮอร์โมนหรือเปล่า
ครับ
ใช
ฮอร์โมนฟอร์โมนอะไรอย่างเงี้ย
่ ของฮอร์โมนค่ะ
อ๋อก็คือเอาพวกฮอร์โมนมาสลับเพศกัน
ใช
อ๋อ trans ก็คือการสลับอย่างเงี้ยเหรอ
่
อ๋อ
transformone ก็คือเป็นรวมกัน
โอ้โหแต่ปกติเราก็แมนจะแย่อยู่แล้วนะส้มๆเอ้ยแซว
อืม
แพรวแพรว
เออคราวนี้คือเปลี่ยนไปเป็นผู้ชายอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วยังไงเราจะมีโชว์แบบแมนๆนี้เหรอหรือยังไง
ไม่บอก
อ
อืมื
ต้องไปดู
ม
ไหนลองทำเสียงแบบแมนแมนแบบห้าวๆแมนแมนหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
ก็มาดูกันนะครับ
เออ
เออ
เหมือนผู้ชายมาก
ไม่คือแต่จริงๆอ่ะ พวกน้องผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวผู้ชายมันจะดูน่ารักไง
อ่า
แต่พวกไอฮอร์โมนที่เหลือไอโลเล็กอะไรพวกนี้แต่งหญิงมันจะยังไงวะ
อ๋อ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 ต้องแต่งหญิงกัน
พี่ มันดีมากหนูแบบแอบดูคลิปมา
จริงเหรอ
โอ้โห มันดีมากหนูอายเลยอะ
โอ
อ้าว
อ้าว
้
จริงมันดีมากดีจริงๆใช
คือสาวๆยังอายเลยใช่ไหม่ แต่พวกนั้น inner ดี
เจอน้องแบงค์เข้าไปผมคาดหวังน้องแบงค์
อาคาดหวังใครมากที่สุดในบรรดาทีมนั้นนะ
เออเออ
ผมจริงผมชอบเขาปั้นนะ
อืม
เออเขาปั้นนี่ก็บั้นเด้าไม่เบานะ
เขาปั้น
ดีมาก
เออ
ร้องดีเต้นดี
เออ
อ่า
เออ
รูปร่างดี
เออ
เสียอย่างเดียว
อะไรครับ
อะไรครับ
เป็นคนไม่ดี ล้อเล่นล้อเล่นรักเขาปั้นมากคือผมคาดหวังเขาปั้นสุด
นี่ยิ่งพูดยิ่งพูดยิ่งแบบดู
เออยิ่งพูดยิ่งแย่เลยนะ
แปลกๆนะเออยิ่งดูแปลกๆอ๋อ
ไม่พอมันมาแนวมุกแล้วต้องตบไง แต่จริงๆผมชอบเขาปั้นเต้นสุดละอยากให้ทุกคนจับตาดู
อืมอืม
ครับผมอืม
อืมอืมอืมแต่คือแพมนิดนึงได้ไหมว่ายังไงเราจะทำอะไรกันบนดาวนี้
ไม่อะเราก็แค่
เดี๋ยวไม่
ไม่มันก็แบบว่าแค่สลับเพศแล้วเราก็เป็นแต่เราก็จะให้คอยลุ้นว่าเราอะอยู่ฝ่ายไหนดีหรือร้าย
อืม อ๋อต้องเลือกฝ่ายว่าฝ่าย
ใช
เออ่มันต้องมีเรื่องเรื่องแต่ละฝ่าย
ซันนี่หรือฝ่ายเต๋อ
มันมีเรื่องราวอยู่แล้ว
แต่อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
อืมอืมแล้วอยู่ฝ่ายไหนอะ
อ้าว
ไม่อะ
อ่ะดาวต่อไปดาวต่อไป
นี่บอก
ดาวดวงสุดท้าย The Lost Star The Lost Star
ครับ
คืออะไรเนี่ย The Lost Star นี่มาจากอะไรเป็นพวกแบบเม็กซิกันเหรอ
มีใคร
ได้ยินข่าวมาว่ามีลอร์ดมาริโอกับเลดี้ดาวิกาครับผม
อ๋อ
เขาบอกว่าเลดี้ดาวิกาเนี่ยสามารถชุบชีวิต guardian ที่ตายไปแล้วขึ้นมาได้
อ๋อไปเทพเจ้ามังกรดราก้อนบอลเนี่ยเหรอ
ใช่มีพลังพิเศษครับผมสามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้
อ๋อ
โกงมากโกงมาก
เออโกงมากเลยจะตายเพื่ออะไรอ่ะ
เออ
และในดาวนี้เนี่ยก็จะมีอีก4คนนั่นก็คือแก๊งพี่มากนั่นเอง
ครับผม อ๋อ
ใช่เป็น
ใช่
เฮ้ย
เหมือนว่าบริวารอยู่ในดาวนี้
เห็นเขาแต่งเพลงกองพันจักรวาลอะไรกันนั่นแหละใช่ไหมเราเห็นในคลิปใช่
อ่า
อ๋อ
ป่ะ
ใช่ว่าเห็นใน teaser เนี่ย
เสียงกลองลบดันสนั่นเหล่าชายชะกันปกปักจักรวาลเฮ้การเปลี่ยนคำเดียวไม่เหมือนไม่ใช่การแต่ง
เออเออ เออ
การเปลี่ยนคำเดียวไม่ใช่การแต่ง
คือหากินง่ายเหมือนกันนะพวกนี้เนาะเออแล้วมาซ้อมอะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ยพวกเผือกอะไรพวกเนี้ย
มากครับพี่กอฟ ยังไม่เจอหน้าเลย
ผมเคยเห็น
ยังไม่เจอเลย
ซ้อมอยู่
เขามาซ้อมร้องเพลงกันอยู่
เออ
อ๋อ
แต่ส่วนมากเราไม่ค่อยได้เจออยู่แล้วครับเพราะว่าเราซ้อมคนละที่อยู่แล้ว
อ๋อต่างดาวต่างแยกกันซ้อมใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ครับ
โอ้โหแปลว่าซ้อมหนักมาก
หนัก
หนักมากครับ
ซ้อมหนักซ้อมหนัก
อืม
วันนี้จบก็ต้องรีบไปซ้อมต่อ
ใช่
อ๋อไอ้มีซ้อมต่อ
เอาเหรอ นี่ซ้อมทุกวัน
มีซ้อมต่อ
เนี่ย
เลยป่ะครับเนี่ย
พวกผมทุกคนมีซ้อมทุกวันเลยฮะเพราะวันนี้ต้องไป
อาทิตย์นึงประมาณ6 วันพี่
รอ
ใช่
ใช่ครับ
6 วันฮะ
ซ้อมไปถึงกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณเที่ยงคืน
โอ้
เที่ยงคืนฮะ
อ่ะ
อ๋อเหรอถึงว่าไอ้แบงค์ไม่ซื้อต่อเพสีพี่เลย
เที่ยงคืนทุกวัน
อ๋อ
เปลี่ยน
อ่ะเขาบอกว่าให้ไปพักก่อนเขาบอกให้ไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ
เอาใช่จะตาย
โอเค
เรื่องการซ้อมร้องซ้อมเต้นว่าไปถึงไหนแล้ว
ครับ
โอเค
คร
พัักกันก่อนค่ะ
บ
ครับ
อะไรไป